ท่านผู้มีเกียรตินะครับ ทานที่นี่เลยเดี๋ยวเขาจะจัดที่กิจกรรมวันนี้นะครับ วันนี้ เป็นกิจกรรมและคณะผู้ติดตามคณะนายทหาร หน่วยเฉพาะกิจ
สร้างหรือพัฒนา
ผมจะขอเรียนรายงานกับท่านสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันใน
กล่าวรายงานความเป็นมาเป็นไปความคิดความตั้งใจ
ตัวแทนพี่น้องในเขตอำเภอ สะบ้าย้อย
สงขลาและที่ จังหวัดอื่นๆในภาค
ไป แห่งความสงบสุข
ปกติฐานคุ้มครองอยู่แกมานอกเวลาฐานปรับหรือทำให้สุขผิดต่อสัตว์ผิด ห้ามตัดความเป็นคนภาษาเดียวกัน ศาสนาเดียวกัน ก็เลยได้มีโอกาสยืนตรงนี้ในวันนี้ นะครับ เหตุที่เลือกมาอย่างนี้เพราะผมมีความสนใจ มีความเห็นมีความตั้งใจจริงใจพี่น้องเอกกี่คนนะครับถูกระเบิดตาย สอง เรามีผู้นำประกาศก่อนเราถามว่าขณะนี้ใครผู้นำประกาศว่านี่คือฮะ
มอบใบอนุญาตให้พวกกระผมในเดือนมิถุนายน
กายภาพแบบนี้ เช่น สภาพ ใน กระบวนการที่เราเรียกว่า
ท่านผู้มีเกียรตินะครับ ทานที่นี่เลยเดี๋ยวเขาจะจัดที่จัดไว้เรียบร้อยที่โน่นการสื่อสารมีปัญหานิดหน่อยขออภัยครับ
ร่วมนั้นผมถามว่าในทางกลับกัน การยิงนั้นง่าย
ข้าไปก่อนผมใจก็ไปกินใช่ไหม
ไม่ใช่ข้าวเหนียวหลามนะครับข้าวเจ้าหลามเป็นภูมิปัญญาของคนเดินไปเขาเรียกใบอะไรไม่รู้คล้ายๆเป็นพืชตระกูลปาล์มนะครับพี่โม ครับครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่าน
ครับ
คือเครื่องมือในที่นี้ก็คือ อ่าการดูแลสุขภาพเพราะว่าแพทย์หรือว่าหมอในขณะที่ อ่ากำลังรักษาเช่นว่าการนวด นวดแผนไทยหรือว่าการฝังเข็มมันก็มีเวลาที่จะ พูดคุยแลกเปลี่ยนแนวคิดหรือว่าในด้านการเมืองอะไรพวกนี้ครับ คือเรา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 หาวิธีตรงนี้ไปบรรลุ ความรักความสามัคคี ว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ที่มากไปกว่านั้นเราก็ยังคิดจะพัฒนารวมกลุ่มชาวบ้าน มาทำในแนวทางที่ว่าเศรษฐกิจ พอเพียงครับหรือว่าการส่งเสริมภาคกลุ่มของประชาชนให้มารวมตัวกันเพื่อที่จะพัฒนาอาชีพเพื่อที่จะพัฒนา ชีวิตความเป็นอยู่ให้มันดีขึ้น นี่คือเป้าหมายของพวกเราครับ